Ooh, look at the mushroom. Ooh, look at this mushroom.
Mommy?
Yes.
Every time they get
โอ้ ปาด ว้าว โอ้ มันเน่า
Can I see a try on that white truck?
เออ คุณครูหนูอยู่ไหนอันนี้คุณครู They're gonna give you like a bag like that for Mitchell. เดี๋ยวมื้อนี้มาเอาของ เพราะว่าโรงเรียนสิเปิดเทอมแล้วเด้อค่ะ โรงเรียนเปิดเทอมอาทิตย์หน้า แล้วก็เรียนออนไลน์ เรียนอยู่เฮือนนะคะ เรียนออนไลน์
Okay, what they say?
อ่าฮะ
Find the peppers.
โอ้ย No, their parents come to pick up the stuff just like mommy. So they all your class, the same class, which is all kindergarten.
I wonder what the Oh yeah, I remember these guys. Mommy,
ก็
I remember all these guys. <laughs> These guys. These mystical.
Huh? This is your school, baby. It's your school. นาวาทำอะไรลูก ฮะ ฮะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาเอาของอุปกรณ์ที่เตรียมเปิดเทอมลูกนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะเอาเห็ดเผิ้งมาหว่านหลังบ้านอีกแล้วเด้อค่ะ กะบ่ได้สับแล้วกะบ่ได้ใส่น้ำ เพราะว่ายากแฮงเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ แห้งขนาดเลย ฝนมันก็ตกอยู่นะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันไปตกทางใด มื้อวานฝนตกหนัก แต่ว่าบ่ได้ตกแถวนี้นะ เดี๋ยวสิเอาปล่อยไปเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า ถิ่มแบบนี้เลย ตุ เออ
Okay, now it's like even more even.
เปิดไฟได้ไหมเนี่ย Oh, the light is not on. ไปเข้าไปเลย เข้าไปเลย
It look more even now.
ฮะ
It look more even now.
What did เขาทำอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ปิดแผ่นกระเบื้อง
That was still the same.
กระเบื้อง โอ้ อันนี้เป็นที่ใส่เสื้อผ้า
Mommy,
อะไรลูก
Your room look different now.
เหรอ
Uh-huh. Come go in the
ไหนแม่ดูสิ
room.